สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan ครับ เออร์ลิง Haaland กองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยกย่องเฟอร์กิล ฟานไดค์ของลิเวอร์พูลว่าเป็นนักฟุตบอลที่พิเศษ หลังจากการเผชิญหน้ากับเขาเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีก ทั้งสองฝ่ายปะทะกันในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อเดือนที่แล้ว และกองหน้าซิตี้ก็ไม่มีอะไรนอกจากการยกย่องเซนเตอร์แบ็กของหงส์แดง เออร์ลิง Haaland หลังจากพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นผู้ทำประตูที่ยอดเยี่ยมในช่วงเวลาที่เขาอยู่บุนเดสลีกา ทุกสายตาจับจ้องไปที่นักเตะชาวนอร์เวย์เพื่อดูว่าเขาทำได้ดีเพียงใดในการต่อสู้กับกองหลังฝ่ายตรงข้ามในพรีเมียร์ลีก หลายคนเชื่อว่าลีกสูงสุดของอังกฤษนั้นแข็งแกร่งกว่าลีกอื่นๆในยุโรป เวอร์กิล ฟานไดค์ถือเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในอังกฤษในขณะนี้ ด้วยนักเตะชาวดัตช์และ Haaland ที่เป็นตัวแทนของสองคู่แข่ง มันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับแฟนๆที่จะคาดหวังได้เห็นรูปเกมการแข่งขันระหว่างทั้งสองในสนาม อย่างไรก็ตาม เออร์ลิง Haaland ยืนยันว่าไม่ใช่การแข่งขันระหว่างเขากับฟานไดค์ของลิเวอร์พูล แต่ผู้เล่นของสองกลุ่มจาก 11 คนแข่งกันเอง สตาร์แมนเชสเตอร์ซิตี้บอกกับ 442 ฉันไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องนั้น ไม่ใช่ฉันกับเวอร์กิล มันไม่ใช่1ต่อ1 มันคือ 11 ต่อ 11 ฉันรู้ว่าฉันและเขาจะต่อสู้กันเอง แต่ฉันจะต่อสู้กับอลิสันและการป้องกันที่เหลือของพวกเขาด้วย นี่คือฟุตบอลระดับท็อปคลาสที่ทันสมัย มันเป็นเรื่องที่มากกว่าบุคคลที่ดี เราต้องยิ่งใหญ่เป็นทีม ทำงานร่วมกัน สิ่งที่สำคัญคืออย่ามองการต่อสู้ของแต่ละคนมากเกินไป เออร์ลิง Haaland กล่าวว่ากองหลังลิเวอร์พูลอาจเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกในตำแหน่งของเขา มันเป็นเรื่องที่ดีเสมอที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ดีที่สุด และนั่นคือสิ่งที่ฟานไดค์เป็น ฉันได้เล่นกับเขา 2-3 ครั้งแล้ว เขาก็เป็นคนดีจริงๆ เป็นนักฟุตบอลที่พิเศษ ฉันชอบเล่นกับเขา เพราะเขาอาจจะเก่งที่สุดในโลก แต่ฉันจะทำประตูที่แอนฟิลด์และสำหรับนอร์เวย์กับเกมเนเธอร์แลนด์
ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับฟังจนจบ รบกวนทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ